พบสิทธิพิเศษมากมายที่แอป Blue Plus โหลดเลย
ที่ขอนแก่นยูไนเต็ดเนี่ยเป็นทีมที่มีเกมรุกดีที่สุดในตารางคะแนนเทียบเท่ากับราศีสไลนะ
อินทรพิมพ์นะครับแนวรับคู่เซนเตอร์ครับชุนยาจับคู่กับกิติชัยผู้สาประตูเหมือนเดิมครับอดิศักดิ์หลำเบนสะนะครับ
ส่วนจังหวัดขอนแก่นนะครับเริ่มต้นขึ้นแล้วครับ
คู่เซน
ก็ขอนแก่นครับเจ้าถิ่นเป็นฝ่ายเขี่ยบอลเริ่มเกมก่อนนะครับหวดยาวขึ้นหน้าเข้าไปในเขตโทษเลย
ครับแต่ผู้สินมองว่าเป็นการเข้าด้านข้างนะครับ
อืมเปิดเข้ามาแล้วก็มีจังหวะมงครับอาทิตย์แต่ว่าบอลเนี่ยตรงตัวครับแล้วเบาเกินไป กันกับประกรณ์เจียดบอลกลับมาที่ออตตาร่าเอาเลยครับวนเข้ากลางมีพื้นที่ทะลุช่องอาทิตย์พลิกแล้วหาช่องยิงเบาเกินไปครับโอ้โหโอกาสอีกหนึ่งครั้งของขอนแก่นยูไนเต็ดครับ
หา ผู้สองคนในกรอบเขตโทษนี่เอาอาทิตย์ไม่อยู่นะครับเบาไปหน่อยครับ ดูครับอับดูอัลตาร่านี่แทงให้เลยครับหลุดกับดักล้ำหน้ามาครับแล้วยิงลอดขาอืมสไลด์ดักตรงนี้ด้วยครับของประกรณ์เกตค่านานะครับก็เลยทำให้บอลมันชะลอไปด้วยครับแล้วก็คนนี้ครับอดิศักดิ์นี่ก็ถือว่าอ่านเกมได้ดีมากครับ
ณัฐพลทุ่มมาอดอฟคูดักโป คูดักโปโอ้โหจะแหวกสองคนตรงนี้ ยากไปเลยครับ พานุพงศ์ขอออกมาให้กับนพพลอืมแล้วพลิกสวยเลยครับยศกรแต่เล่นต่อตรงนี้ไม่ง่ายเลยครับ โดนวงศกรดักเอาไว้กลับมาที่วงศกรลงมาแล้วได้ซัดแต่เบาเกินไปครับตัวสำรองของศรีสะเกษ แนวรับนี้พาบอลขึ้นมาเอง จิรเดชเปลี่ยนออกขวาสุดแม่นด้วยครับโอ้โหเอาบอลลงจังหวะแรกสวยเลยครับออตตาร่าออตตาร่าแต่เลี้ยงไปดวลกับณัฐพลลุยได้เปิดหักข้อกันแล้วกลับมา บอลมันห่างตัวครับอาทิตย์ยิงจังหวะแรกไม่ได้แล้วก็โดนอดิศักดิ์คว้าไว้เลย
บอลจ่อๆเลยนะครับแม่เกือบได้
นี่นี่แผนของขอนแก่นเนี่ยโจมตีเร็วเลยครับ กิติชัยใยดีครับอ้าวกิติชัยเอาไปจ่ายติดเวโลโซโอ้โหเนี่ยยังโชคดีนะบอลไม่ไปไหนครับยังกลับมาเข้าทางเล่นต่อได้เอาแล้วเปิดไม่ดีเองครับแล้วโดนยิงไกลเรียบร้อยเลยสิครับโอ้โห
เอา
ความผิดพลาดของปิยวัฒน์อินทรพิมพ์ครับเฟลิเป้เวโลโซซัดสวนทีเดียวหายเลยครับศรีสะเกษบุกขึ้นนำครับนาทีที่สามสิบแปด
โอ้โห
หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ
โอ้แล้วเป็นการยิงที่ยอดเยี่ยมมากครับของเฟเรเป้เวโลโซนะครับประตูที่เก้าของเจ้าตัวในฤดูกาลนี้นะครับ กระดกง่ายๆนะครับความผิดพลาดของปิยวัฒน์อินทรพิมพ์นะครับ
โอ้กิตติชัยโชคดีที่ไม่พลาดก่อนแต่ว่าเนี่ยแหละครับส่งต่อความผิดพลาดถึงปิยวัฒน์เลย
นาทีสามสิบแปดนะครับโอกาสยิงไม่เยอะนะครับเวโรโซวันนี้ครับ ส่งคืนหลังครับจริงๆเนี่ยออกบอลไปเลยก็น่าจะผ่านนะครับเล่นยากไปหน่อยครับแล้วโอ้โหคนนี้ก็ยิงแม่นจริงๆนะครับ โอ้โหก่อนหน้านั้นเพิ่งจะยิงนะครับ
ตวัดเข้ามาด้านในเบิ้ลโด่งออกขวามาครับ เอามาดูออตตาร่าณัฐพลทัพถนนนะมาประคองแล้วนะครับออตตาร่าเจอสองคนล็อกหลบมาได้เปิดด้วยซ้ายพักอกแล้วซัดตรงตัวครับโอ้โหลูกยิงของชิสนุพงษ์โชติครับอดิศักดิ์ยืนตำแหน่งดี
จะตีเสมอเลยครับเจ้าบ้านครับเปิดมาสวยมากนะครับนี่เรียกว่าแต่งให้เลยครับของอาทิตย์บุตรจินดาครับ โอ้โหคอร์เนอร์ครับชิสนุพงศ์ครับเอียงตัวยิงตามน้ำนะครับแต่ไปยืนถูกที่ถูกตำแหน่งพอดีนะครับอดิศักดิ์ ก็เลยเซฟได้นะครับ
โอ้ลูกนี้ถือว่าพักอกย้อนกลับมาสวยแล้วนะครับอาทิตย์ บอลที่ฟิลิเป้โมริมครับทะลุมาโอ้โหแตะหลบไปสวยครับสุวิทย์ สุวิทย์เปิดมาเอ้าอดิศักดิ์รับพลาดเข้าไปเลยครับอาทิตย์ปุจินดาครับโอ้โหยิงให้ขอนแก่นยูไนเต็ดกลับมาตีเสมอเป็นหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ
โอ้โห นาทีสี่สิบเจ็ดนะครับแล้วลงมาเสื้อเพื่อนนะครับหมายเลขสามสิบสามนะครับพานุพงษ์พลสาครับ
ชู โอ้เนี่ยจากความผิดพลาดของผู้รักษาประตูด้วยครับโอ้โหอาทิตย์อยู่ตรงนั้นพอดีครับตีเสมอได้เร็วมากครับขอนแก่นยูไนเต็ด โอ้โหดูท่าดีใจครับมีเซิงด้วยมีเซิงด้วย โอ้โห
กล้าเกมแล้วได้เลยครับนี่คือความเร็วครับเติมสุดจริงครับ เวลาบรรจงเปิดนะครับรับหลุดนะครับโอ้โหนี่หมูหกแบบดื้อๆเลยครับ ในครึ่งแรกไม่พลาดนะครับแต่ครึ่งหลังนี่อดิศักดิ์ลูกนี้ไม่น่าพลาดนะครับ
กำแพงสามคนนะครับณรงค์ฤทธิ์ซัดเลยยัดมาเอ้าตวัดชนคานบอลคุกคลิก แล้วเข้ามือผู้รักษาประตูครับโอ้โหปิยวัฒน์คือเรามองไม่เห็นบอลแล้วนะครับด้วยครับ
เดี๋ยวดูว่ายังไงครับจังหวะเปิดเข้ามาครับดีดต่อเนื่องชนคานบนแล้วเด้งมาโอ้รับบอลได้นะครับ
อื
มีไปเตะเข้าหัวเข่าของปิยวัฒน์ด้วยครับเดี๋ยวดูว่าใครเตะครับตรงนั้น
ม ควันแดฮีครับ
อืมใช่ครับไม่เจอบอลเลยครับก็เลยทำให้ปิยวัฒน์ขึ้นนะครับ
โอ้โหแล้วเนี่ยมันไปสะกิดเปลี่ยนทางอาทิตย์เกือบเข้าประตูตัวออกมา
หนึ่งนะครับ โดยทีมเยือนศรีสะเกษยูไนเต็ดนะครับได้ประตูตั้งแต่ท้ายเกมในครึ่งแรกครับนาทีสามสิบ